Mama. Oh,
<laughs> ย่างขนมปังลืมมาพี่น้อง
oh,
จ้า
very hot.
ขนมปังป้าป๋าไหม้เลย โอ้
So,
ประมาณนี้
so very good, huh? Fire. Look, Würstel, Würstel.
<laughs> ข้าตะคุยกันพี่น้อง
Look.
อันนี้เป็นที่หมายของเฮาค่ะพี่น้องจ๋า เขาจะเป็นลำธารนะคะ ซึ่งคลิปนี้เขาเคยมาเมื่อหนาฮ้อนปีที่แล้วที่เขามาปิกนิกกันค่ะพี่น้องจ๋าที่มากีเข่านะคะ พี่น้องจ๋ากีเข่าใส่เกลือเนาะถ้าผู้ใดติดตามเบิ่งคลิปก็จะเห็นนะคะ อันนี้เป็นทางลงค่ะพี่น้องจ๋าได้สิพาเบิ่งนะคะป้าป๊าขนเสบียงลงไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเสบียงของเฮาค่ะพี่น้องนี่นะคะ ลงไปสำรวจแล้วข้างล่างอ่าดินแห้งดีค่ะพี่น้องจ๋ามีหินแล้วก็มีทรายสามารถนั่งเล่นได้อย่างดีเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ ทางลงกะค่อนข้างสั้นจักหน่อยนะคะลำบากหน่อยนึงนะคะ พี่น้องนี่นะคะ เขาจะลงได้หลายทางค่ะพี่น้องจ๋ารู้สึกว่าจะมีคนมานอนอาบแดดเล่นน้ำกันเต็มเลยนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าอยู่ในบริเวณที่เขามานั่งอยู่นี่ก็บ่มีไผนะคะ พี่น้องนี่เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่งข้างล่างนะคะ เอาบรรยากาศมุมสูงมาให้เบิ่งก่อนค่ะ ทางลงของเฮาค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะนี่ อันนี้ฟังนี่ก็ดีคือกันค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าเฮาจะมาฟังนี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นทางลงนะสำหรับฟังนี่นะคะ พี่น้องจ๋านี่บรรยากาศดีค่ะพี่น้อง ลมเย็นดีค่ะพี่น้องหนุนป้าป้าอ่าเก้าอี้เต๋าต่างๆป้าป้าเพิ่นเอาลงไปตั้งไว้ก่อนแล้วนะคะพี่น้องจ๋านี่นะคะเมื่อนี้อากาศยี่สิบหกองศาค่ะพี่น้องจ๋าร้อนมากๆค่ะข้างนอกนะคะขันมาในป่าในเขาแบบนี้ก็เย็นค่ะพี่น้องจ๋าป้าป้าไปแล้วอืม
Here.
อื
Bing, bing, bing.
ม ไป
Kim, da mal klettern. Yay! Go, wir klettern. Schau, Felsen. Oh, Felsen. Oh, so fest kaputt, ja?
Wow. Und jetzt Bing Bing.
อ่ะป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าอุ้ม
Klettern, schau. Und jetzt Bing Bing. Komm her.
อืม
Oh, oh, oh. Reinheben, schau.
ทางลำบากแน่ค่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าวิวดีบรรยากาศดีมากๆค่ะพี่น้อง
Oh. So, da sind wir noch. Wow. Wow. Machen wir Feuer. Oh, großer
ระวังเปียกนะลูกเปลี่ยนเสื้อก่อน นี่นะคะพี่น้องจ๋าเขาไต่ลงมาน้ำโขดหินนะคะพี่น้องจ๋า
Wow. Oh.
นี่ ถึงจุดหมายแล้วค่ะ
Großer.
บรรยากาศเย็นดีมากๆค่ะพี่น้องจ๋า หนูเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนรองเท้าก่อนครับ
Oh.
เอาบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งก่อนค่ะพี่น้องจ๋า เฮ้ย เป็นตาลองแกงดีดีค่ะพี่น้อง นี่นะคะ แถวนี้บ่มีคนค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่าข้างบนเห็นรถจอดอ่าคันหนึ่งนะคะ สงสัยเพิ่นไปย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้อง
Oh.
ดินตรงนี้ก็เป็นดินแห้งนะคะ พี่น้องจ๋า นั่งเล่นได้สะดวกนะคะบ่เปียก ค่ะ
Kann man Bier einkühlen? Ja?
นี่
Kann man Bier einkühlen?
เหมาะสำหรับเด็กๆเลยค่ะ พี่น้องจ๋าพาเด็กๆมาเล่นนะคะ พี่น้อง น้ำกับบ่เลิกนะคะ
Oh.
นี่
Oh, Bier.
อะไรป้า ป้าป้าเอาเบียร์ไปแซ่ <laughs> ป้าป้าสีดังไฟค่ะพี่น้องจ๋า แถวนี้เฮาอ่ะมีเตาปิกนิกมานะคะ เพราะว่า ปีที่แล้วน่ะเฮามาแล้วบัดนี้ฟืนแถวนี้เปียกนะคะ พี่น้องจ๋าบ่สามารถจะดังให้เป็นถ่านได้นะคะ ได้อยู่แต่ว่าเขาก็จะยากๆนะคะ พี่น้อง อันนี้เขาเลยเอาถ่านเอาเตาปิกนิกมาค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ อืม หนูถอดไหมลูกเอากางเกงขาสั้นไหม
No.
เนาะ
Ja, so.
Hello, baby.
So.
Hello, baby.
So, Baby eine.
อันนี้เป็นเชื้อเพลิงนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเขาจะจุดไฟนะคะ
Ice, ice, nine, ice. Nine, ice, Baba, ice, ice.
เอามาไม่จ๋าขอ อือหือ
โอ้ ขอมามี ขอ
วางเฮีย
Hier zu.
อืม
So, ja.
อืม
Viel Holz. Viel Holz.
ไปเอามาอีกไป อืม เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋ารอให้ถ่านของเฮาติดนะคะ พี่น้องเดี๋ยวเฮาจะย่างเนื้อนะคะ พี่น้องจ๋า เฮาหมักมาจากบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง Prost Papa
Was?
Prost ชนแก้วป๊าป๊า baby ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมยัง ฮัลโหล
Baby, da, Mama.
สวัสดีครับ ถ่านของเฮาติดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ถ่านติดแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาย่างเนื้อนะคะ อันนี้เป็นเนื้อที่เฮาหมักมาจากบ้านนะคะ พี่น้องจ๋า นี่ มีเนื้อกับหมูผสมกันค่ะพี่น้อง
Ach so. Here up a little bit.
อันนี้เขาจะเป็นรวมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะย่างอันนี้ให้น้องอเล็กนะคะ โอเค
Baba.
Das ist heiß.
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 Oh, ist gut.
Siehst du, das brennt, das ist heiß.
So nein, die Fett. Ist gut, ist gut, Papa.
อือหือ
Ist gut.
This good this good หนูเดินดีๆจิลูก ระวังล้มเด้อ เหยียบหนามเหยียบหินเหยียบอะไรบาดขาเด้อ
Baba.
Du Christel, Würstel,
ฮะ
Würstel.
This one okay
I think
อือฮึ
soon. This one? Yes, soon.
ข้าแต่คุยกันข้าแต่ย่างไปอันเล่นในน้ำพี่น้อง ขนมปังปลาป้าใหม่
This for Alex.
ของหนูสุกแล้วไปลูกไป โอ้ป๊าป๊า You want or what? Cannot. <laughs> ข้าจะคุยกันพี่น้องจ๋าขนมปังใหม่ โอ้ยเนาะมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียวนะคะ เลยบ่ได้มีข้าวเหนียวมาจีค่ะพี่น้องจ๋าบ่ได้ตั้งใจว่าสิมานำนะคะมื้อเช้านี้
Mm. Gut.
แต่ว่าได้บักฮุงมาตำอยู่ค่ะแนวอื่นก็บ่ได้มานะคะ
Mm. Mm, very good.
Good.
Mm. Mm, Mami.
อเล็กอร่อยไหมลูก ของหนูอร่อยไหมคะ
Mm. Mm.
โอเคค่ะพี่น้องจ๋าสุกได้ส่วนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาตำบักหุ่งค่ะพี่น้อง มาทำมาตำส้มตำค่ะพี่น้องจ๋า
Lemon, lemon, lemon.
เอาเผ็ดเผ็ดโอเค แล้วก็ใส่น้ำปลานิดนึง
Blah, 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 blah.
อืม อันนี้ต้องใส่น้ำปูหรือน้ำปูก่อนนะคะ
Mm.
ใส่หลายแซ่บหลายค่ะ นัวนะคะ อืม รอก่อนรอก่อนแม่จ๋าต้องตำน้ำปูก่อนโอเค
Right? Okay.
เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือเทศ โอเค มะเขือเทศก่อน อืม มะเขือเทศก่อนครับ อืมแม่จ๋าตำให้มะเขือเทศแหลกจักหน่อยก่อน
Okay.
อืม
Okay.
โอเค เสร็จแล้วแม่จ๋าก็จะใส่มะนาว อืม เปรี้ยวหรือยัง โอเค น้ำตาล
Done, done.
ใส่แค่นี้พอ ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะพี่น้องจ๋า
Hey.
เพื่อเพิ่มความแซ่บความนัวนะคะ
Hey,
เดี๋ยวก่อนครับ แล้วก็ตามไปด้วยน้ำปลาร้าของเราค่ะ น้ำปลาร้ายี่ห้อนี้นัวมากๆนะคะ ถือก่อนถือไว้ก่อนลูก อืม ถือไว้ก่อน โอ้บอกฮงแม่และสิความ อืม แล้วก็ใส่ลงไปเลย เยอะไหมนี่ หนูจะกินหมดไหมนะเอา เอา ถ้วยจานก็ลืมเอามาพี่น้องเอ้ย แต่งของมากับบ่ครบมาแบบฟ้าวๆมาแบบบ่ได้ตั้งใจมาเนาะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย
เอ้ย
ใครมั่วเมื่อเช้านี่ใครกวนหมามะ
มั่ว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 
หนูกวนแม่จ๋าเมื่อเช้านี่ แม่จ๋าก็เลยไม่ได้ของครบเลย อืม เป็นตะนัวแถเนาะ ชิมก่อน
Nein, nein, so lassen.
แซ่บ อืม แซ่บแล้วปะ เขาก็เทใส่กระปุกนี่แหละพี่น้องจ๋า ฝากวางก่อนเด้อ เป็นจะแซ่บหลายค่ะพี่น้องจ๋า เรียบร้อยจ้าพี่น้องจ๋านี่นะคะตำบักหุ่งของเฮาแล้วก็เนื้อย่างค่ะพี่น้องจ๋า ผักกะเหี่ยวๆค่ะมื้อนี้ บ่ได้เก็บผักจากสวนนะคะพอดีผักแช่ตู้เย็นป้าป้าเพิ่นซื้อมาดูแล้วบ่ได้กินจักเทื่อนะคะก็บ่ได้เปิดเบิ่งว่าเขาดีหรือบ่ดีก็เอามาเลยนะคะพี่น้องหยิบมาเลย เปิดออกมากับสภาพบ่ค่อยงามแต่ว่าก็กินได้ค่ะพี่น้องจ๋านี่นะคะ นี่ เขาก็จะย่างแค่นี้จ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกินบ่หมดนะคะ หนูกินไหมลูกเอาไหมกินข้าวไหม หนูกินไหมลูก
โอเค
So, schau.
โอเค
Mm.
อืม
ไหนไหนอร่อยไหม
Mm.
หืมเดี๋ยวมื้ออื่นแม่หนึ่งข้าวเหนียวให้พามาใหม่ อ่ะ
อืม
มาซิมส้มตำค่ะพี่น้องจ๋า
Mm.
บักฮุงเฮิมนะคะ แซ่บค่ะพี่น้อง
โอเค
อืม
อืม
อื
Mm.
ม
Mm.
นั่นครับ
Wasser ist du.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเมื่อนี้อ่ามากินข้าวทงนะคะพี่น้องจ๋า อ่าลืมนะคะ ว่าจะเอาขาตั้งกล้องมาก็เลยบ่ได้ตั้งนะคะ
น้องน้องน้อง
สวัสดีครับคุณผู้ชม หนูอยู่ไหนคะ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
น้อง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 
อือหือหนูอร่อยไหม อืม นี่เห็นไหมนี่
น้อง น้ำนี่ไง
อาหารหนูมีอะไรบ้างมีส้มตำเนื้อย่าง
นี่น้ำนี่น้ำ
น้ำ น้ำหนาวเปล่า บอกคุณผู้ชมที่หนาวไหมลูก
บ้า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 
คุณนาป๊าป๊าโอ้คุณนาป๊าป๊า สวัสดีครับคุณผู้ช
สวัสดีครับ
ม อืม
นี่มู
เตาของเฮากับพ่อแล้วค่ะพี่น้องจ๋าย่างแค่นี้นะคะ
นี่มู นี่มูนี่มูนี่มู
หมู เขาบอกคุณผู้ชมว่าหมูหมู
นี่นี่อันนี้นี่อันนี้
อันนี้หมูเอากินก่อนกินให้ผู้ชมดูสิ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ อร่อยเปล่า อือหือว้าว อืม เก่งจังเลย เสียดายค่ะพี่น้องจ๋าลืมบ่ขาตั้งกล้องมานะคะ ก็เลยบ่ค่อยได้เห็นดีปานใดนะคะ เดี๋ยวมื้ออื่นแก้ตัวใหม่ค่ะพี่น้อง
เหนียวอะไรอ่ะ
อืม
Prost, Prost, Papa, Prost,
<laughs> เชิญแก้วกับป๊าป๊า
Prost, Santiago, Prost.
โคกกะเย็นดีดีค่ะพี่น้องจ๋าแซ่ในน้ำนะคะพี่น้อง
Finish.
Finish, finish.
Finish ป๊าป๊า finish
มาเมียมาเมีย
โอ้เพิ่นจะมาชนแก้วกับมามีโอเค Prost เป่งเป่งชนแก้ว อืม อืม ตั้งไว้ตรงนั้นเลยลูกเดี๋ยวหก โอเค
มี
ชนแก้ว
Prost.
<laughs>